ครับทุกคนอันนี้เฮียเขาเอาแบตมาขายให้นะครับ อ่า เฮียบอกว่าแบตเพิ่งเด้งเลย รถไม่ค่อยได้ใช้ใช้ประมาณอาทิตย์ละครั้ง ลูกค้าครับ อ่า รถไฮบริดอ่ะ พยายามใช้บ่อยๆ อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะครับ ก็ครั้งก็ยังดี อันนี้คือแบตสภาพแบบเหมือนป้ายแดงเลยเห็นป่ะ แบบนี้แหละครับเรียกแบตป้ายแดง คือประมาณว่าใส่เข้าไปในรถ หมายถึงว่าอาจจะเป็นเคลมเคลมศูนย์ครั้งที่หนึ่งแล้วพอครบสิบปีมันก็หมดประกันเนาะอ่า ก็เลยมาเด้งอันนี้ปีอะไรปีสองพันยี่สิบสี่ก็หมายความว่าเฮียรถเฮียแกประมาณสองพันสิบสามก็จะเปลี่ยนครั้งแรกก็ประมาณปีเอ่อประมาณหกเจ็ดปี แล้วก็พอหกเจ็ดปีปุ๊บ อีกสามปีก็หมดประกัน ก็ใช้ต่อได้อีกสามสี่ปีก็ตามนี้เลยครับ อ่า ใช้ต่ออีกสามสี่ปี พอใช้ต่ออีกสามสี่ปีก็คือ แบตใหม่อ่ะอยู่ได้ประมาณห้าหกปีครับลูกค้า อ่าหกปีนี้เจ็ดปีนี่คืออย่างเก่งแล้วถ้าเป็นคัมรี่ครับ อ่า ฉะนั้น แบตเตอรี่เสียมันก็คือเสีย แต่ทีนี้ไอ้ที่ผมซื้อมาเนี่ย ได้มากได้น้อยก็อยู่ที่ดวง หมายถึงว่า อยู่ที่เซลล์ข้างในอะครับ ว่าเอามาเช็คแล้ว อุ้ยดีมากกว่าครึ่ง หรือซวยก็เสียมากกว่าครึ่ง อันนั้นเราต้องยอมรับสภาพ เพราะเราไม่สามารถที่จะเช็คก่อนซื้อได้ เช่น อุ้ยแบตลูกนี้ดีมาก เอาไปเลยหมื่นหนึ่งอ่า เราไม่สามารถเช็คอย่างนั้นได้ อุ้ยแบตลูกนี้ขี้เหร่มาก เอาไปสองพัน จะไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ฉะนั้นผมรับซื้อทุกสภาพครับ รับซื้อทุกสภาพ ไม่ว่าสภาพไหน เพราะผมเลือกไม่ได้เช็คไม่ได้ และแบตที่ซ่อมมาแล้ว หมายถึงว่าแบตที่รีวิวมาแล้ว ผมก็รับซื้อครับลูกค้า ผมก็รับซื้อเต็มราคา หมายถึงว่า ลูกค้าเอารถลูกค้าไปซ่อม อ่าเท่าไหร่สามหมื่นสี่หมื่นประกันหนึ่งปี พอครบหนึ่งปีหมดประกัน ลูกค้าก็ไปเปลี่ยนลูกใหม่มา ไอ้ลูกนั้นน่ะ ลูกค้าสามารถเอามาขายให้ผม ผมก็รับซื้อเต็มราคาเหมือนกัน รับซื้อเต็มราคาเหมือนกัน ไม่ว่าแบตเคยซ่อมมา หรือว่าแบตรีวิวมา หรือว่าแบตป้ายแดงแบบนี้ เพราะบางทีแบตป้ายแดงแบบนี้ เอามาเข้าเครื่องแล้ว สู้แบตรีบิวไม่ได้ ก็มีเหมือนกันครับ ก็มีเหมือนกัน อ่า แบต turn ลูกค้ามา บางลูกนะ เสียแบบมากมาย เพราะว่าเวลาเด้งปุ๊บเขาฝืนใช้ เขาฝืนใช้ เขาใช้ต่อประมาณเดือนสองเดือน พอแบบนั้นแล้วปุ๊บ เสียหมด เซลล์เสียเสียหมด บางเจ้าเสียทั้งหมดเลย เชื่อไหม บางเจ้าเสียทั้งหมดเลย ใช้ได้อยู่ประมาณสองสามก้อนข้างๆครับ ข้างๆมันไม่ค่อยเสีย แต่ข้างในอ่ะเสียหมดเลย มันจะใช้ได้ประมาณแบบหนึ่งสอง แล้วก็สามสาม สามสี่อะไรประมาณนี้ครับอ่าอันนั้นคือแบตที่ใช้จนช้ำผมก็ต้องรับสภาพผมก็ต้องรับสภาพไม่มีสิทธิ์ไปโวยวายว่าโอ้ยลูกค้า แบตไม่ดีเลยคืนเงินได้ไหมอ่าไม่ได้ครับฉะนั้น ถ้าได้แบตดีเราก็จะเป็น ถือว่าเราโชคดีโอเคนะครับขอบคุณมากราชสีห์ประดับยนต์ครับสวัสดีครับ